เฮทั้งตึก ช่อง 3 ประกาศข่าวดีต้อนรับสาวสวยคนนี้เข้าสังกัดอย่างเป็นทางการ เป็นนางงามขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ สำหรับ อแมนด้า ออบดัม ผู้ได้รับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2563 และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล 2020 นอกจากนี้ยังได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไรซิ่งสตาร์ 2016 และมิสทัวริซึมเมโทรโพลิตันอินเตอร์เนชั่นแนล 2016 และในตอนนี้อแมนด้าหันมาจับงานละครแล้ว โดยละครเรื่องแรกคือมาตาลดา และเร็วๆนี้กับละครเรื่องลมเล่นไฟ ล่าสุดวันนี้ 2 กันยายน ช่อง 3 ได้ออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับอแมนด้าเข้าครอบครัวช่อง 3 อย่างเป็นทางการแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย